สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำกะเพราเนื้อพริกแห้งนะครับอันนี้เป็นเนื้อหมักนะครับเราหมักมาแล้ว ตอนนี้เราจะลงไปรวนก่อนเลยนะครับ เพื่อให้มันแห้งนะครับ สูตรนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันนะครับ <coughs> พอเนื้อเราเริ่มสุกนะครับประมาณสัก 70-80% นะครับ เราก็จะเอาพริกกระเทียมลงไปผัดนะครับ สังเกตเนี่ยจะเริ่มมีน้ำเนื้อออกมาแล้วนะครับ เราก็ใส่ตัวนี้นะครับเป็นกระเทียมพริกแห้งนะครับ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งผมใส่ตัวดอกกะเพราลงไปด้วยนะครับ มันจะเพิ่มความหอมอันนี้เป็นก้านดอกกะเพรา นะครับก็จะมีน้ำขลุกขลิกมานิดหน่อย พอเนื้อเริ่มหอมแล้วนะครับเริ่มสุกแล้วเราก็จะปรุงรสเลยครับ เราจะใช้ซีอิ๊วขาวนะครับ ปรุงรสเราก็เบาไฟไว้นิดหน่อยนะครับ ก็ น้ำมันหอย ก็พริกไทยครับ นี่เป็นรสดี รสดีก็ติดแค่ปลายช้อนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นดอกเกลือนะครับ เกลือก็ปลายช้อน แล้วก็น้ำตาลทรายครับ น้ำตาลปลายช้อน แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ เนี่ยมันก็จะมีพวกน้ำซอสน้ำอะไรที่เข้ามางวดอยู่ข้างในนะฮะ
ต้มยำกุ้งนะต้องกินที่ภาคกลางน้ำซุปข้นๆที่มีรสชาติเปรี้ยว
นี่นะครับ ลองชิมรสดูนะครับ
หรือไม่ก็ต้องกินผัดไทยที่มีซอสหอมหวานผัดกับเส้นนุ่ม
เราจะใช้ซีอิ๊วดำตัดสีหน่อยนะครับ ส่วนใครไม่ชอบที่ข้ามได้เลยนะครับ
เมนูอาหารส่วนใหญ่จะเป็นของแห้ง
เพิ่มสีให้กะเพราเนื้อ สุดท้ายปิดท้ายด้วยนี่ครับกะเพราใบกะเพราเนี่ยเราล้างน้ำหรือแช่น้ำมาก็ได้ครับ อันนี้ผมแช่น้ำมา นี่ครับ แล้วก็โรยได้เลย พอใบกะเพราสลดก็ปิดไฟได้เลยครับ ง่ายๆ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ แล้วก็ตักใส่จานได้เลยครับ ครับเรียบร้อยครับ